แล้วตอนนี้ไม่งี่เง่าไม่เล้าหรือไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะต่างคนต่างทำงานทำงานทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วปาร์ตี้ก็คือปาร์ตี้มีเพื่อนเยอะนะคะมีเพื่อนเยอะทั้งคู่ เอออะไรเงี้ยแต่บิ๊กจะเป็นคนติดเพื่อนจ๊ะจะเป็นคนติดบ้าน อะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจเราเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายติดเพื่อนเราเข้าใจ ใช่ใช่ใช่ไม่ซ้ำแสใช่ค่ะที่เรากินคือผู้ชายติดเพื่อนเราเข้าใจเราเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอยู่กับเพื่อนแล้วไม่แบบว่าโทรแบบกลับบ้านเดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ทำจะไม่เคยทำเลยอยู่กับเพื่อนก็อยู่เลยจะปาร์ตี้อะไรไงก็แล้วแต่แต่อย่าขับรถเอง เด็ดขาดนะคะเด็ดขาดจะมีคนขับรถไปให้หรือจะเรียก บริการในการขับรถมาให้ก็ได้อย่าขับเองแค่นั้น เต็มที่เลย ไม่เคยหักหน้า แบบว่าคือคือจ๊ะเป็นผู้หญิงแบบนี้อยู่แล้วอะเออ คือเป็นเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยเป็นคนเป็นผู้หญิงแบบเออจะทำอะไรใครจะทำอะไรก็ทำแต่แค่เออบอกกันเนาะอะไรเงี้ยอย่าอย่าแบบ หนีกันแบบโอ้ไปเที่ยวต้องหนีต้องแอบต้องโอ้ย เที่ยวก็คือเที่ยวค่ะไปเหอะ เอาเหอะเออจะไม่มีการสืบกันใดๆทั้งสิ้นเออเที่ยวเลยอะไรเงี้ยคือแบบ อืม แต่ความโชคดีของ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 คุณบิ๊กเนี่ยเขาเขาเป็นคนไม่เจ้าชู้อ่ะเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าแม่รู้ได้ไงแม่เพิ่งคบไม่เกินถึงปีเธอ นิสัยก่อนที่เขาจะมาเจอฉันอะเธอเข้าใจปะอืมมันก็จะมีแบบพี่เขาเพื่อนเขาที่บอกเราอะไรเงี้ยว่าเอออะไรเงี้ย เข้าใจใช่ปะ อืม แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออกูจะเชื่อใครอะไรไงนะคะเราจะพูดตรงนะ พี่เขาเพื่อนเขาเขาคือใคร คุณบิ๊กอะพี่เขาเพื่อนเขาอะ เออเพื่อนเขาพี่เขาอะเขาคือคุณบิ๊กอะ พี่เขาเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเออ เข้าใจปะ